จำใจลาวงการ แม้สังขารเดินไม่ไหวแล้ว อาการล่าสุดอาหมูคมกฤช อดีตนักแสดงมากฝีมือช่องสามในวัย เจ็ดสิบเก้า ปี คมกฤช ยุติยงค์ ชื่อนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนัก แต่ใครจะรู้ว่าเขาคือนักแสดงรุ่นเก่ามากความสามารถที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานาน ทำงานมาแล้วหลากหลาย ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง รับรองได้เลยว่าทุกคนจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าจะอยู่ในวงการมานานขนาดนี้ ก็ยังคงมีผลงานทางหน้าจอให้เห็นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นั้นแสดงให้เห็นถึงฝีมือและการวางตัว แต่กว่าที่คมกฤช ยุติยงค์จะก้าวมาเป็นนักแสดงเต็มตัว ครั้งหนึ่งเขาเคยยึดอาชีพรัฐวิสาหกิจการรถไฟเป็นหลัก แล้วอะไรทำให้เขาตัดสินใจละทิ้งอนาคต หมูคมกฤชสู้ชีวิต เปลี่ยนลิ้นหัวใจจนซีกขวาอ่อนแรง น้าหมูหรือคมกฤช ยุติยงค์ อดีตนักแสดงวัย เจ็ดสิบเก้า ในวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว หลังจากที่ป่วยด้วยโรคหัวใจ และต้องผ่าลิ้นหัวใจเมื่อปีก่อน กระทั่งมีนักแสดงหลายคนให้ความช่วยเหลือ ล่าสุด น้าหมูหรือคมกฤช ยุติยงค์ อาการทรุด ซีกขวาอ่อนแรง ได้เข้าเยี่ยมสอบถามอาการ รวมถึงเรื่องราวชีวิตของนักสู้คนหนึ่งที่เคยเป็นโลโก้ของนักแสดงช่องสาม แม้วันนี้เขาจะไม่สามารถเดินไปไหนเองได้แต่ก็ยังมีแรงใจสู้ สำหรับคนรุ่นใหม่ที่ไม่รู้จักน้าหมูคมกฤช ยุติยงค์ ผมเริ่มชีวิตการแสดงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า ไปทำงานกับอมราอัศวนนท์ โดยการส่งรูปไปที่บ้านเขา ผมได้เล่นละครเลย แต่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ ไปถึงบ้านเขาแรกๆไม่เข้าใจ สมัยก่อนก็เล่นสดที่ห้องส่ง บ่ายก็ซ้อม สองทุ่มก็แสดง แรกๆไม่มีใครสอน เขาบอกว่าเล่นไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนตัว เราก็นึกถึงชีวิตจริง คือก็พยายามฝึกจากชีวิตจริง ตอนหลังก็ไปทำงานกับพิสารอัครเสนี ผลงานที่สร้างชื่อช่องสาม สมัยก่อนมีละครเรื่อง พระเจ้าตาก ผมเล่นแค่สี่ตอน เป็นสุกี้นายกอง ผลงานละครออนแล้วเสร็จ ครูอิงออน นักแต่งเพลงสมัยนั้นก็บอกผมว่า หนังสือพิมพ์สยามรัฐเขียนถึงผม ว่าสามารถเล่นประกบอดุลดุลยรัตน์ได้ดี แล้วก็เรื่องวังไวยกูล ละครช่องสามสมัยก่อน พอเปิดกล้องเราก็อ่านบทจนจำแม่น จนมีคนทักผมว่าจำบทแม่น โดยไม่ตัดอะไรเลย ไม่สามารถกลับมาเล่นละครอีก ใช่ครับ ไม่ได้เล่นมาหลายปีแล้ว เราก็ยังอยากเล่น เราก็ต้องยอมอยู่บ้านไป มีละครติดต่อมาบ้าง ผมก็ไม่ได้โทรหาใครเลยเพราะเดินไม่ได้ ทราบข่าวว่าเดินไม่ได้ มันเหนื่อยครับ ผมเดินไปครึ่งซอยก็ต้องหยุดเดิน